การโฆษณา ในหนึ่งวันคนเราสามารถพบเจอโฆษณาได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนอีกครั้ง มนุษย์เราสามารถชมโฆษณาได้หลายรูปแบบ การโฆษณาเป็นอีกเครื่องมือการตลาดอีกแบบหนึ่ง เป็นการนำเสนอต่อสาธารณชนบอกข่าวสาร สินค้าและบริการแต่ต่อผู้คนจำนวนมาก มีความเป็นสากลเข้าใจได้ง่ายทั่วไป กระตุ้นให้เกิดการรับรู้และพฤติกรรมในการซื้อ ประเภทของโฆษณา หนึ่ง การโฆษณาแบ่งตามลักษณะกลุ่มเป้าหมาย การโฆษณาเพื่อผู้บริโภค การโฆษณาเพื่อสื่อสารข่าวสารไปยังผู้บริโภค โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้บุคคลหรือครอบครัว ซื้อสินค้าและบริการเพื่อนำไปใช้ส่วนตัวหรือใช้ในครัวเรือน การโฆษณาเพื่อธุรกิจ เป็นการโฆษณาเพื่อสื่อสารข้อมูลข่าวสารไปยังบุคคลผู้ซื้อหรือว่าผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ในธุรกิจองค์กร การโฆษณาเพื่อกลุ่มอุตสาหกรรม คือการโฆษณาที่มุ่งเป้าหมายไปที่การสื่อสารที่กลุ่มบุคคล ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ซื้อหรือว่าผู้ใช้วัสดุหรือบริการต่างๆ ที่จำเป็นต่องานธุรกิจ การโฆษณาเพื่อกลุ่มลูกค้า คือการมุ่งเป้าหมายไปที่การสื่อสารต่อพ่อค้าคนกลาง เช่น ผู้ค้าปลีกหรือว่าผู้ค้าส่งเป็นต้น การโฆษณาเพื่อกลุ่มอาชีพ คือการโฆษณาที่มุ่งเป้าหมายไปที่การสื่อสารยังกลุ่มบุคคลผู้ประกอบอาชีพในสาขาต่างๆ การโฆษณาเพื่อกลุ่มเกษตรกร คือการโฆษณาที่มุ่งเป้าหมายไปที่กลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะ โดยมีจุดมุ่งหมายให้กลุ่มเกษตรกรซื้อผลิตภัณฑ์ที่เสนอขายไป สอง การโฆษณาแบ่งตามลักษณะพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ การโฆษณาระหว่างชาติ เป็นการโฆษณาเผยแพร่ระหว่างชาติที่สามารถนำข่าวสารเข้าถึงผู้ฟังหรือผู้อ่านหลายประเทศ การโฆษณาระดับประเทศ คือการโฆษณาทั่วพื้นที่ของประเทศนั้น การโฆษณาระดับภูมิภาค เป็นการโฆษณาที่เผยแพร่ถึงภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง โดยไม่ควบคุมทั่วทั้งประเทศ การโฆษณาระดับท้องถิ่น เป็นการโฆษณาที่ควบคุมพื้นที่ระดับน้อยกว่าการโฆษณาระดับภูมิภาค อาจจะเป็นเมืองหรือว่าจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง สาม การโฆษณาแบ่งตามลักษณะสื่อที่นำมาใช้ การแบ่งประเภทของโฆษณาตามลักษณะที่สื่อที่นำมาใช้มีแบ่งออกเป็น เก้า ประเภทได้แก่ การโฆษณาทางหนังสือพิมพ์ การโฆษณาทางนิตยสาร โฆษณาทางวิทยุกระจายเสียง การโฆษณาทางโทรทัศน์ การโฆษณากลางแจ้งหรือว่าทางพาหนะ การโฆษณาทางไปรษณีย์ ทางภาพยนตร์ และสุดท้ายคือการโฆษณาทางอินเทอร์เน็ต สี่ การโฆษณาแบ่งตามจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายเพื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์หรือไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ จุดมุ่งหมายของการโฆษณาผลิตภัณฑ์ก็เพื่อขายสินค้าและบริการเพื่อแลกเปลี่ยนกับเงินหรือของที่มีค่าบางสิ่งบางอย่าง ส่วนที่จุดมุ่งหมายที่ไม่ใช่การโฆษณาผลิตภัณฑ์ก็คือการโฆษณาสถาบันหรือบริษัท จุดมุ่งหมายเพื่อหวังผลเชิงการค้าหรือไม่ใช่การค้า การโฆษณาที่พบเห็นส่วนใหญ่จะเป็นการโฆษณาที่มีจุดมุ่งหมายเชิงการค้า คือการขายสินค้าเพื่อหวังผลกำไร แต่ว่าก็จะมีการขายที่ไม่หวังผลกำไรเช่นกัน คืออาจจะเป็นหน่วยงานกุศลหรือว่าพรรคการเมือง วัดวาอารามหรือหน่วยงานของรัฐเป็นต้น จุดมุ่งหมายเพื่อสร้างอุปสงค์ขั้นต้นหรือว่าชั้นคัดสรร เป็นการโฆษณาเพื่อให้ผู้บริโภคเกิดอุปสงค์ขั้นต้น คือการกระตุ้นให้เกิดการซื้อสินค้าและบริการ จุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้รับสารตอบสนองในทันทีหรือไม่ทันที ในกรณีที่ผู้ทำโฆษณามีจุดมุ่งหมายเพื่อกลุ่มลูกค้าที่ตอบสนองทันที จะแสดงพฤติกรรมในทันทีเมื่อได้รับข่าวสาร โดยการโฆษณาที่มักจะมีคูปองหรือส่วนลดเงื่อนไขการโทรมาในระยะเวลานี้ มีระยะกำหนดเวลาที่จะให้บริการที่พิเศษ การโฆษณาอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวไว้ข้างต้น หนึ่ง การโฆษณาแบบตอบสนองทางตรง เป็นการโฆษณาเพื่อให้ผู้บริโภคกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยทันที สอง การโฆษณาแบบร่วมมือ เป็นการโฆษณาที่ผู้ผลิตและร้านค้าทำโฆษณาร่วมกัน โดยที่ผู้ผลิตอาจจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายบางส่วนหรือว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมด และมีชื่อร้านนั้นในโฆษณา ร้านค้าจะเป็นผู้ที่กำหนดว่าจะเผยแพร่โฆษณานั้นได้ที่ใด การโฆษณาเพื่อสร้างภาพพจน์ สาม การโฆษณาสถาบัน คือการโฆษณาที่เน้นการสร้างภาพลักษณ์ทางบวก เพื่อให้ผู้บริโภคเกิดทัศนคติที่ดีต่อหน่วยงาน ส่วนใหญ่การทำโฆษณาลักษณะนี้ เป็นบริษัทผู้ผลิตสินค้าและบริการจะต้องเป็นผู้นำทางการตลาดของสินค้าและบริการมาเป็นระยะเวลานาน สี่ การโฆษณาเพื่อบริการสาธารณะ เป็นการโฆษณาที่สื่อมวลชนกำหนดเนื้อหาในการลงโฆษณา โดยบริษัทผู้ผลิตสินค้าและบริการ รวมทั้งหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ไม่ต้องชำระค่าใช้จ่ายในการซื้อเนื้อหาหรือเวลาในการลงโฆษณา บางทีการโฆษณาอาจไม่ส่งผลต่อผู้บริโภคในทันที มีเหตุผลหลายประการดังนี้ หนึ่ง ความทรงจำระยะยาว ผู้บริโภคยังจำโฆษณาเดิมนั้นได้อยู่แม้จะหยุดโฆษณาไปแล้ว และยังคงซื้อสินค้าจากโฆษณานั้น สอง การตัดสินใจซื้อที่ล่าช้า ผู้ที่เห็นโฆษณานั้นอาจจะมีกำลังทรัพย์ไม่มากพอ จึงยังซื้อสินค้าไม่ได้ในทันที เมื่อรอให้มีเงินก่อน สินค้านั้นอาจจะหมดไปก่อน สาม ความเชื่อที่ล่าช้า ผู้ที่เห็นโฆษณาอาจจะไม่เชื่อในทันที ต้องการค้นหาข้อมูลหรือว่าศึกษาเพิ่มเติม สี่ การบอกต่อ ผู้บริโภคอาจได้รับคำบอกต่อเกี่ยวกับสารในโฆษณานั้น แต่กว่าสารจะไปถึงงานโฆษณานั้นก็อาจจะหยุดเผยแพร่ไปแล้ว หลักการสร้างสรรค์งานโฆษณา งานโฆษณาเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การสร้างสรรค์งานโฆษณาที่ดีควรกำหนดวัตถุประสงค์ในการโฆษณาและการส่งเสริมการตลาด หนึ่ง การดึงดูดความสนใจ เช่นการใช้เสียงเพลงหรือการใช้นักแสดงที่มีชื่อเสียงเพื่อดึงดูดใจลูกค้า สอง การทำให้เกิดความสนใจในการติดตาม การโฆษณาต้องเน้นในให้ผู้บริโภคเห็นถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับสินค้าหรือบริการเพื่อให้ทำให้เกิดความสนใจมากขึ้น สาม กระตุ้นให้เกิดความต้องการ การเสนอจุดขายที่ชัดเจน แสดงให้เห็นความแตกต่างของสินค้า ระหว่างการมีสินค้านั้นกับการไม่มีสินค้านั้น ความแตกต่างจากสินค้าประเภทเดียวกัน ทำให้ผู้บริโภคเกิดความต้องการในสินค้าหรือบริการนั้นมากขึ้น สี่ กระตุ้นให้เกิดการซื้อ การโฆษณาต้องเชิญชวนให้ผู้บริโภคหรือกลุ่มเป้าหมายเกิดพฤติกรรมพฤติกรรมการตอบสนอง โดยการซื้อสินค้าหรือบริการ การสร้างความไว้ใจ การโฆษณาต้องให้ข้อเท็จจริงไม่บิดเบือนจากความเป็นจริง ไม่เกินความเป็นจริง โดยอาศัยสิ่งที่คนเชื่ออยู่แล้วมาเป็นจุดขายในการโฆษณา การมีแบบฉบับของตนเองที่แตกต่าง การโฆษณาต้องมีแบบฉบับของตนเองไม่ซ้ำใคร เพื่อให้ผู้บริโภคดูแล้วจดจำได้ว่านี่เป็นโฆษณาของสินค้าและบริการใด จุดขายที่ชัดเจน เพียงจุดเดียว การโฆษณาต้องสร้างจุดขายที่โดดเด่นและชัดเจนเพียงจุดเดียว เพื่อทำให้ผู้บริโภคสามารถจดจำได้ การโฆษณาที่น่าเชื่อถือ โฆษณานอกจากจะไม่เกินจริง แล้วต้องมีเหตุผลมาสนับสนุนการขายโฆษณานั้นด้วย โฆษณาต้องเข้าถึงความคิดและอารมณ์ การโฆษณานี้ที่เน้นเหตุผลเพียงอย่างเดียว ไม่มีเรื่องอารมณ์มาเกี่ยวข้องเลย อาจไม่ได้รับความสนใจหรือความสร้างความต้องการ ส่วนโฆษณาที่ใช้อารมณ์เพียงอย่างเดียว จะไม่มีเหตุผลมาจูงใจก็อาจจะไม่ได้ผลเช่นเดียวกัน สะท้อนตำแหน่งและครองใจผลิตภัณฑ์ การโฆษณาต้องแสดงให้เห็นตำแหน่งครองใจของผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจน การโฆษณาที่มีความกลมกลืน การโฆษณาต้องมีองค์ประกอบต่างๆ ที่กลมกลืนทั้งภาพ เสียง สี ถ้อยคำ รวมทั้งการโฆษณาในทุกสื่อที่ใช้ด้วย การสร้างสรรค์งานโฆษณาเริ่มจากการกำหนดวัตถุประสงค์ของโฆษณา กลยุทธ์ในการสร้างสรรค์งานโฆษณา การสร้างสรรค์งานโฆษณาที่มีคุณภาพสามารถสร้างความแปลกใหม่โดยใช้ความรู้เหตุผล จินตนาการมาสร้างเอกลักษณ์ แนวทางคิดที่เหมาะสมได้ หนึ่ง การวิเคราะห์ลักษณะของผู้รับข่าวสาร ซึ่งอาจเป็นผู้ฟัง ผู้อ่าน หรือว่าผู้ชมที่มีกลุ่มเป้าหมายในการทำโฆษณา เพื่อให้ทราบถึงปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตอบสนองถึงความต้องการของผู้บริโภค สอง กำหนดวัตถุประสงค์ในการโฆษณา สองจุดหนึ่ง วัตถุประสงค์ในด้านการตลาด เพื่อกระตุ้นยอดขายของผู้บริโภค จากพ่อค้าปลีก ตัวแทนจำหน่าย หรือว่าพนักงานขาย สองจุดสอง วัตถุประสงค์ด้านพฤติกรรม กระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดการตอบสนอง เช่น การทดลองใช้ หรือว่าการตัดสินใจซื้อในปริมาณที่มากขึ้น สองจุดสาม วัตถุประสงค์ด้านจิตวิทยาและภาพพจน์ กระตุ้นให้ผู้บริโภคเกิดความเข้าใจ เกิดความรู้สึกดี หรือเกิดความรู้สึกภูมิใจเมื่อได้ใช้สินค้านั้น สาม แนวคิดในการโฆษณา เพื่อดึงดูดความสนใจ สร้างปฏิกิริยา และทำให้สินค้ามีความแตกต่างจากคู่แข่ง สามจุดหนึ่ง จุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ สามจุดสอง การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ สามจุดสาม การสร้างบุคลิกภาพในตราสินค้า เพื่อให้ตราสินค้ามีความเหมาะสมและความแตกต่างจากคู่แข่ง สามจุดสี่ การสร้างภาพลักษณ์ในตราสินค้า สามจุดห้า การสร้างเรื่องราวประจำตัวสินค้า สี่ การจูงใจการโฆษณา หมายถึงหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการโฆษณาเพื่อทำให้เกิดการตอบสนอง การสร้างอิทธิพลต่อความรู้สึกของผู้บริโภคที่มีต่อสินค้าและบริการ สี่จุดหนึ่ง การจูงใจด้านเหตุผล สี่จุดสอง การจูงใจด้านอารมณ์ สี่จุดสาม การจูงใจด้านเหตุผลร่วมและการจูงใจด้านอารมณ์ สี่จุดสี่ การจูงใจด้านสังคม ศีลธรรมและสิ่งแวดล้อม